ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูวิสุทธิกิตติคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี อารามแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อ200กว่าปีที่ผ่านมาในยุคของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นชุมชนหรือเป็นวัดของชาวมอญ ที่อพยพ มาอยู่เมืองไทยในยุคของพระเจ้ากรุงธนบุรีนั่นเอง เพราะว่า ชาวมอญนั้นก็ ถูกยึดประเทศ ถูกเสียแผ่นดินเสียกษัตริย์ให้กับพม่าไป พญาเจ่งซึ่งเป็นหลานชายก็อพยพ พระราชวงศ์ที่เหลือขุนนางทหารพ่อค้าประชาชนเศรษฐี 3,000 ครอบครัวด้วยกัน หรือประมาณ 20,000 กว่าคน เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้ากรุงธนบุรีเห็นว่า มอญเข้ามาก็ในจังหวะที่ดีก็เลยให้มาอยู่เมืองสามโคกปทุมธานี แล้วก็ปากเกร็ดกรุงเทพ ให้ทำหน้าที่ดูแลแม่น้ำเจ้าพระยาดูแลเมืองหลวงคือธนบุรี ก็ให้ชาวมอญนั้นดูแลรักษาบ้านเมืองเพราะว่าการที่อยุธยาเสียบ้านเสียเมืองครั้งกันนั้นเนี่ยก็เกิดจากการที่พม่ามาปิดล้อมนั่นเองด้วยเหตุนี้จึงอาศัยกำลังของชาวมอญที่เข้ามาอยู่จับมือกันร่วมมือกัน นะให้ช่วยดูแลตรงนี้ให้หน่อยพญาเจ๋งก็เลยกระจายกำลังชาวมอญที่มาครั้งนั้นเนี่ย 3,000 ครอบครัวเนี่ย หรือประมาณ 20,000 กว่าคนเนี่ย ตามคุ้งน้ำตั้งแต่เขตสามโคกจะสังเกตได้ว่าก็จะมีวัดวาอารามหมู่บ้านของคนมอญสลับไปกับวัดไทยหมู่บ้านของคนไทยไปถึงนนทบุรี กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นการอยู่ของชาวมอญก็คืออยู่แบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พญาเจ๋งก็เลย เอาผู้ชายบ้านละ1 คนจาก 3,000 ครอบครัวเป็นฐานอาสา ช่วยราชการสงครามกับพระเจ้าตากไปปราบก๊กนู้นก๊กนี้ทั่วไทยยุคนั้นกล่าวได้ว่า เมืองไทยมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก เพราะงั้นต่อมาก็เลยเกิดการสร้างวัดวาอารามขึ้นแต่ละชุมชนเนี่ยก็มีวัดมอญมีวิถีชีวิตของชาวมอญการบทสวด อย่างคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ย ทางมอญเขาก็ใช้คำว่าปุถงสเรนองกชามิ ถมมองสเรนองกชามิ สองคงสเรนองกชามินี่คือประเพณีของชาวมอญเรื่องเกี่ยวกับอักษรศาสตร์หรือภาษา เนี่ยชาวมอญไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าคือ มีศิลปะเข้ามามีอาหารการกินมีข้าวแช่ข้าวทิพย์มธุปายาส ขนมกะละแมข้าวเหนียวแดงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวิถีชีวิตของชาวมอญที่เอามาปรับใช้ในเมืองไทยก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ แม้กระทั่งข้าวทิพย์มธุปายาสเนี่ยซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่ตาปุสักกพลิกะซึ่งได้เส้นพระเกศาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มาสร้าง เจดีย์ชเวดากองเนี่ยก็ยังการกวนข้าวทิพย์ก็ยังตกทอดมาถึงเมืองไทยอยู่ เพราะฉะนั้นวัดอัมพุวรารามนี้ก็กำลัง ร่วมมือกับส่วนราชการบ้านวัดโรงเรียนส่วนราชการเพื่อจะดูแล เด็กเยาวชนประชาชนคนเฒ่าคนแก่คนขาดโอกาสเนี่ยวัดจึงมีอาคารปฏิบัติธรรมที่กำลังก่อสร้างเพื่ออะไรเพื่ออบรมนักเรียนลูกหลานของพวกเราเนี่ยให้เป็นคนเก่งและคนดี ตามนโยบายของรัฐบาล ให้ลูกหลานของชาวบ้านเนี่ยให้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีจิตใจที่ดี เพราะงั้นวัดจึงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยท้ายนี้ขอ อำนวยอวยพรให้สาธุชนทุกท่าน เชิญรับพรเป็นภาษารามัญหรือภาษามอญนะ สาธุสาธุอภิเวเตเนียสาลิสานิจองวุเทปจายเน จตาราธมมาวัฏนตอย อายุวันนาวสาวของเพลง ขอฝากข้อคิดไว้สักเรื่องหนึ่งถึงแม้ว่าจะรักษาศีลห้าไม่ได้ ก็ขอให้เรามีจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์พอแล้วโยมเจริญพร